เช่นอีกงานนี้ครับ รัฐบาลจัดงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแถลงการจัดงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยโดยมีกิจกรรมมากมายครับแล้วก็ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ท้องสนามหลวงจะมีพิธีเปิดงานนะครับโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมครับ
นอกจากนี้ครับกิจกรรมการเดินริ้วขบวน ยี่สิบหก ขบวนเฉลิมพระเกียรติในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบหก ขบวนนะครับที่มีทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจข้าราชการผู้แทนภาคเอกชนและก็ประชาชนทั้งในกรุงเทพและก็ภูมิภาคต่างๆเข้าร่วมกว่า สองพันแปดร้อย คนครับโดยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครและจะแบ่งเป็น สอง เวทีด้วยกันนั่นก็คือเวทีกลางจัดแสดงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาและเวทีย่อยครับจัดแสดงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ